ธรรม ธรรมก็คือธรรมารมณ์ ทุกอย่างมันเป็นอารมณ์ ท้องฟ้าอากาศฝนตกแดดออก ลมพัด ก็เป็นธรรมารมณ์ ความพอใจไม่พอใจ ความรู้สึกว่าสวยว่างามว่าไพเราะว่าหอมว่าอร่อย ว่าสัมผัสดี ก็เป็นอารมณ์ เป็นธรรมารมณ์ ใจนึกเอาว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ไม่ดี ก็เป็นธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์นี่ เป็นเครื่องปรุงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสังขาร ปรุงแต่งจิต เป็นสังขารเพราะปรุงแต่งจิตให้เป็นไปต่างๆ เช่นถ้าจิตเรามีเมตตามาก เราก็มีอโทสะเจตสิก อยู่ประจำใจ ทำให้เรามีความสุข เย็นกายเย็นใจ แต่ถ้าเรามีโทสะเจตสิก มีแต่ความโกรธความฉุนเฉียวความพยาบาท เราก็ทุกข์กายทุกข์ใจ ฝึกใจให้มีเมตตาเยอะๆ มีกรุณาเยอะๆ ฝึกร่วมกับคนอื่นเขาเป็นจิตอาสาช่วยคนโน้นช่วยคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไป ทำให้จิตเรากว้างขวางขึ้นโอฬารขึ้น เห็นเพื่อนเขาสงบก็อดทนเราก็สงบได้อดทนได้ แม้จะเหนื่อยก็มีกำลังใจที่จะสู้ทำงาน เพราะมีเรียกว่ามีเจตสิก มีแรงกระตุ้น ว่าเป็นกระตุ้นเป็นกระตุ้นให้เรามีความดี เห็นคนอื่นทำดีเราก็อยากจะทำดีให้เหมือนเขา พอทำอย่างนั้นได้มั่นคงแล้วต่อไปเราก็ทำเองก็ได้นะ ตั้งใจทำเองคือทำความดีเนี่ยอะไรก็ได้ คิดให้อย่างเนี้ยให้ ทำให้เราให้ทาน ให้แก่หมาแก่แมวให้แก่นกแก่ปลา ให้แก่คนยากจนอนาถา ให้ทานที่เป็นทานถวายพระสงฆ์องค์เจ้า หรือให้ทานแก่คนยากคนจนคนอนาถา ใจของเราก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้นและจะรู้สึกสงสารคนอื่นมากขึ้นมากขึ้น เรียกว่ามีจิตที่กว้างใหญ่ไพศาลประกอบด้วยเมตตากรุณา อย่างนี้ทำให้เรามีความสุขใจนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์เราสวัสดี